เป็นพี่ไรเดอร์ออกรถได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะมีกลับมาเจอกับโบอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะโบมีอีกหนึ่งอาชีพค่ะ ที่อยากจะมาฝากกันนะคะ ในเรื่องของการเป็นเจ้าของรถยนต์ง่าย ๆเลยค่ะ นั่นก็คือพี่ไรเดอร์นั่นเองนะคะ ต้องขออนุญาตเรียกว่าพี่ๆไรเดอร์แล้วกันเนาะ เพราะว่าเป็นอาชีพนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่นะคะทำให้เราอิ่มท้องนะคะ แม้ในเวลาไหนก็ตามนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะนะคะไฟแนนซ์เนี่ยนะคะเขาก็รับพิจารณาค่ะสำหรับใครที่ทำอาชีพไรเดอร์นะคะเขาเรียกว่าพิจารณาง่ายขึ้นเราก็ออกรถได้ง่ายขึ้นมากๆเลย ซึ่งโบเองนะคะก็เป็นเซลล์อีกหนึ่งคนค่ะ ที่มีลูกค้านะคะทำอาชีพไรเดอร์นะคะ แล้วก็สามารถเป็นเจ้าของรถยนต์ได้นะคะ ด้วยเอกสารที่ไม่ยุ่งยากเลยค่ะนะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่คุณต้องมีนะคะหากคุณเป็นนะคะ พี่พี่ไรเดอร์นะคะ หรือว่าเป็นคนที่นะคะประกอบอาชีพในเรื่องของไรเดอร์นะคะ อย่างแรกเลยที่คุณต้องมีค่ะ คือหน้าโปรไฟล์นะคะในการเข้าแอปพลิเคชันนั่นเองนะคะ เท่าที่โบสอบถามมาเนี่ยก็ต้องบอกว่านะคะพี่พี่ไรเดอร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นขับ Grab นะคะขับโรบินฮูดค่ะนะ Lalamove นะคะแล้วก็รวมไปถึงค่ะนะคะ ไลน์ แมน นะคะ พี่ๆทุกคนเนี่ยมักจะต้องมีโปรไฟล์หรือหน้าบัญชีนะคะ ในการล็อกอินนะคะ ที่จะแสดงรูปภาพนะคะ ชื่อนามสกุลค่ะ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของทะเบียนรถที่ใช้ในการประกอบอาชีพนั้นๆนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าตรงนี้แหละก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลเลยนะคะ ที่ไฟแนนซ์เนี่ยต้องการนะคะในการที่จะยื่นสินเชื่อนะคะ ซื้อรถยนต์นั่นเองค่ะ และนอกจากในส่วนของโปรไฟล์แล้วนะคะ อย่างที่สองที่ต้องมีเลยก็คือในเรื่องของยอดการสรุปรายได้นะคะ เท่าที่ทราบมานะคะ หรือว่าเท่าที่จัดไฟแนนซ์ให้กับพี่ๆไรเดอร์มาเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นนะคะ ไลน์ แมน Robinhood นะคะ หรือว่า Lalamove เนี่ยนะคะ ล้วนมักจะมีในส่วนของยอดรายรับประจำสัปดาห์ค่ะนะคะ เอาไว้นะคะให้พี่ๆเนี่ยนะแคปแล้วก็ส่งมานะคะ ให้โบก็ได้นะคะ ในการพิจารณาสินเชื่อค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะไฟแนนซ์เนี่ยนะคะจะขอทั้งหมดนะคะ หก เดือนย้อนหลังนะซึ่งเศร้าอ่าซึ่งเท่าที่โบทราบมาอีกนะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่านะคะเขาก็จะมีในส่วนของสรุปเนี่ยนะให้เป็นรายสัปดาห์เลยนะคะ อันนี้โบขอ หก เดือนย้อนหลังพี่ๆไม่ต้องปริ้นมาก็ได้นะคะ พี่ๆแคปแล้วก็ส่งมาก็ได้ ในการยื่นสินเชื่อนะคะ ก็สามารถที่จะเป็นอีกหนึ่งอย่างสำคัญเลยในการพิจารณาสินเชื่อนั่นเองค่ะ และอย่างที่สามค่ะนะคะพี่ๆที่ขับไรเดอร์เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นของสังกัดไหนหรือค่ายไหนก็ตาม มักจะต้องนะคะมีในส่วนของบัญชีค่ะ ที่ผูกกับแอปธนาคารค่ะ เพื่อรับเงินนะคะจากสังกัดนั้นๆนั่นเองค่ะนะคะ และสิ่งสำคัญนะคะอย่างที่สามก็คือในเรื่องของนะ statement ย้อนหลัง หก เดือนค่ะ เพราะว่า statement เนี่ยจะเป็นตัวสำคัญเลยนะที่ใช้ยืนยันค่ะในการรับเงินนะคะจากสังกัดของพี่ๆที่พี่วิ่งงานอยู่นะคะ ในการให้ไฟแนนซ์นำไปรวมรายได้นั่นเองค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่สำคัญก็คือในเรื่องของนะคะบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านนั่นเองค่ะ แค่นี้เองค่ะ เอกสารนะคะเพียงแค่นะคะ ห้า อย่างค่ะ เพื่อการออกรถนะคะง่าย ๆเลยค่ะ และที่สำคัญต้องบอกเลยค่ะว่าอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของ สำเนารถค่ะที่พี่ๆนะคะใช้ในการวิ่งงานอยู่นั่นเองค่ะ ไม่ว่าพี่ๆจะใช้รถนะคะที่เป็นรถที่เป็นชื่อตัวเองนะคะ หรือว่าจะใช้รถนะคะที่เป็นรถของญาตินะคะ อันนี้เนี่ยนะคะจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องแนบสำเนารถค่ะ เพื่อให้ไฟแนนซ์พิจารณาสินเชื่อได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่ขับ Grab นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ไลน์ Man Robinhood Lalamove นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของพี่ๆเดี๋ยวนี้ก็จะมี Shopee นะคะที่เป็น Shopee Food แล้วนะคะรองรับขึ้นมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะไรเดอร์ที่ขับส่งอาหารนะหรือบางคนที่ขับรถใหญ่ค่ะ ในการรับส่งคนหรือรับส่งของ ก็สามารถยื่นสินเชื่อแล้วก็เป็นเจ้าของรถได้ง่าย ๆเลยค่ะนะคะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ ในสาระน่ารู้ค่ะ ในช่วงหน้านะสำหรับวันนี้โบต้องขอตัวก่อนสวัสดีค่ะ